อ่ะโอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ช่อง Happiness Farm ผมไม่เจอกันนานเลยนะครับช่วงนี้ภารกิจเยอะจริงนะครับโอ้โหไม่ได้ทำคลิปมา นานพอสมควรเลยครับเพราะว่า ไม่ได้ทำสวนเลยนะครับนะวิ่งหาตลาดพวก ฮอร์โมนนะครับหาตลาดฮอร์โมนแล้วก็ทำฮอร์โมนนะครับแล้วก็ พวกอะไรเอ่ย หาตลาดตะภาพน้ำนะฮะจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยแบบไม่มีเวลาว่างนะครับยังไม่ได้ทำสวนของตัวเองไปถ่ายที่ไว้ตอนนี้ก็เลยให้ เขาเรียกอะไรนะคุณแม่นะครับไปปลูกผักไว้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเอาไว้เป็นแบบ หรือไว้กินนะฮะกินมั่งขายมั่งนะครับ อ่ะวันนี้เราสองคนก็นู่นเลยครับเดี๋ยวจะไป ที่ชัยนาทครับไปพักผ่อนนิดนึงนะครับไปไหว้พระด้วยนะครับแล้วก็ ไปหาพี่นะครับพี่วันนะครับผมร้านอาหารนะครับร้านอาหารป่า อร่อยมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เป็น FC ผมเขามาที่ชัยนาทหรือว่าผ่านหรือว่าอยู่ละแวกนี้ FC แถบนี้ก็แวะไปกินกันได้นะครับไหว้พระเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมาเที่ยวกันแล้วก็แวะกินอาหารร้านพี่วันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าร้านพี่วันเขามีเมนูอะไรนะครับวันนี้นะครับเห็นร้านพี่วันเขาทำเป็นร้านอาหารป่าด้วยนะเพื่อนๆโอเคครับผม อาจจะพาน้องออยไปลองกินอะไรนะกบเนี่ย กบ มีกบมีอะไรนะมีกบมี อะไรวะ
สภาพ
ตะภาพกบตะภาพเก้งกวางอาหารป่าครับเพื่อนๆนะนี่แล้วดูหน้าคนไม่กินอาหารป่า นี่ฮะไม่กินหนูกินกบไหม
ไม่กิน
หนูกินตะภาพไหม
ไม่กิน
หนูกินปลาไหลป่ะ
ไม่กิน
<laughs> หนูกินอะไรได้ หมูกับไก่
ใช่กินหมูกับไก่สองอย่าง ปลานิดนึง
นิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ไปเจอกัน ที่ร้านอาหารนะครับตอนนี้กำลังเดินทางเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนแล้วเราไปถึงที่ร้านอาหารเดี๋ยวเราไปนี่อีกทีคุยกับพี่วันอีกทีว่าวันนี้พี่วันทำอะไรเรากินบ้างไป แล้วถึงแล้วครับผม นี่ นะฮะร้านอยู่ ใกล้ๆวัดท่าสมอนะครับแล้วก็ถ้าเลยไปก็เป็นวัดชื่อดังอีกหลายๆวัดเช่นวัดหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็มีวัดท่าสมอโอ้เดี๋ยว
มีเยอะเดี๋ยวลองขึ้นพิกัดให้
เราขึ้นพิกัดให้แล้วก็เอาจริงสาวกชอบตกปลาเหมือนผมใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูกลับกล้องให้ดู นี่ครับใครที่ชอบตกปลาก็นี่เลย ตกปลาได้นะนี่ นะครับ เดี๋ยวจะคุยกับ พี่วันให้นะครับว่าพี่วันครับลูกค้ามาเนี่ยทำซุ้มให้ตกปลาซะหน่อยดิซื้ออาหารพี่กินอะไรแบบนี้นะผมก็ว่าโอเคอยู่นะ ฟิลบรรยากาศได้ด้วยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่านะครับ พาไปดูบรรยากาศในร้านก่อนนะครับเป็นไงบ้างไม่รู้เดี๋ยวค่อยเจอตัวพี่วันอีกที เนาะไป
น่านั่งมาก ก่อน
ใช่เราเลี้ยวก่อน เนี่ยบรรยากาศในวัด <laughs> ในวัดไปยันในวัดแล้วบรรยากาศในร้าน ประมาณนี้ นะครับ
ลม
อากาศดีลมเย็นนะ
ลมเย็นดี
รองรับแขกได้เยอะ
อ่าเยอะนะ
อ๋อ นึกว่าบอกหลวงพ่อกวย อยู่ติดถนนครับ นะ ค้นหาง่าย โอ้หลวงพ่อกวยเยอะมาก นี่ครับผมเมนูนะครับนกกระจอกเทศนะสภาพน้ำกวางงูสิงผัดเผ็ดโอ้โห ไงไก่บ้านต้มแซ่บ โอ้เมนูเยอะแยะมากเลยนะครับ สาวกอาหารป่าก็แวะมาชมแวะมาชิมกันได้นะครับ <laughs> ไป อ่ะโอเคครับผมพอดีพี่วัน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะฮะเมื่อกี้มานั่งรออยู่พักนึงยังไม่พร้อมไม่รู้เป็นไรนะบอกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูพี่วันทำกับข้าวในครัวกันนะครับ ไปเดี๋ยวให้น้องออยนำไป Let's go นี่หลังร้านหลังร้าน สวยนะ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำของพี่วันเขานะครับ นู่นพี่วันอยู่นู่น นี่อันนี้ผู้ช่วยพี่วัน นะครับ นี่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับ วันนี้มาหาพี่วันนะฮะพี่วันจะโชว์ฝีมือให้เรารับประทานอาหารกันนะฮะครัวพี่วันเป็นครัวอาหารป่า นะครับ
นี่จะใช้น้ำมันหมู
นี่น้ำมันหมูด้วย
ใช่ผัดเผ็ดตะภาพนะ
อันนี้ให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะ ให้ดูว่าทำอะไร นะครับผัดเผ็ดตะภาพนะ
ใช่ใช่ อันนี้คือตะภาพเป็นเชิง
เชิงอย่างเดียวเลยเหรอพี่
มีเชิงแล้วก็นี่มีไข่ดันนะมีไข่ดัน
อ๋อ
มีไข่ดันติดมาด้วยอันนี้มันจะกรุบมากนะ อันนี้เราจะต้มก่อน
ใช่ใช่ อื
ต้องต้มต้มแล้วก็มาลวก
ม
ลวกแล้วก็มาแกะแล้วก็มาหั่นแบบนี้
อ
โอ้
ค่ะ
ืม
เหลือแต่เนื้อให้กินเลย
ใช่ <laughs> อันนี้พริกแกงนะพริกแกงจะปั่น3 รอบนะ
ทำเองเหรอพี่
ค่ะค่ะ
พี่แกงก็ทำเอง
พริกแกงทำเองจะละเอียดมาก3 รอบ
อืม
ตำไม่ให้ตำ
ฉุนแล้วตอนนี้ผมเริ่มฉุนแล้ว
ใช่ไหม <laughs> อันนี้
อืม
ซุปเป็น น้ำซุปใช้เป็น
น้ำซุปอะไรพี่
กระดูกหมูนะไม่ใช่ใช้ไก่
อ๋อ
แต่เป็นกระดูกหมูเพราะว่าบางคนไก่เนี้ยเขาไม่ทานอะไรเงี้ย
ไม่ทานเลย
ใช่ใช่นี่กระดูก
เออใช่ใช่เพราะว่าบางคนเขาจะแบบไอ้
ค่ะ
เขาทานไก่ไม่ได
นั่น ใช่ไอ้เหมือนเป็นเกาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ่า
้ ใช่เขาก็จะไม่กินเลยถ้าใส่น้ำซุปไก่อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
อืม หอมพี่หอมมาก
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> ไม่กัดจ้ะ นี้เราก็ใช้กะทิผัดหน่อยนึง
อืม
เพื่ออะไรพี่ใส่กะทินี่เพื่ออะไร
มันก็จะมันนะมันก็คือว่าพริกแกงนะมันก็จะเข้มข้นนะ
ครับ
ค่ะ นิดนึงนิดนึงเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ สงสัยรูมจะเล็กไป
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือเครื่องของมันใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไม่มี
อ๋อ โอ้หิวข้าวแล้วเพื่อนๆจริง
เสร็จแล้วก็ใส่สภาพก่อน
ๆอืม
อื ม
โอ้แต่ละภาพนี่คือเราลวกแล้วเราทำแล้วมันสุกแล้ว
ใช่ต้องต้ม
ทำให้สะอาดแล้วก็สุกแล้ว
ใช่
อ๋อ โอ้ เพื่อนๆดูดิ
จากนั้นใบมะกรูดนะ
ตามด้วยใบมะกรูด นี่กระชาย
กระชายกระชายบ้านๆนะแถวนี้หน่อไม้ก็จะอ่อนมาก
อืม ไม้เปรี้ยวใช่ไหมคะ
คือหลักๆเหมือนหลักๆคือพี่เหมือนรับซื้อของชาวบ้านด้วย
ไม้เปรี้ยวนิดหน่อย ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็จะมาส่งเมื่อเช้าก็มาส่งปลาไหลนะ
อืม
ครับ
เนี่ยอันนี้ปลาไหลจริงๆก็ได้สามสี่ตัวนะจริงเราทำอะไรหมดเราก็บอกว่าอันนี้ไม่มีนะหมด
อืม อืม ก็ดีก็ได้ช่วยชาวบ้านแถวนี้ด้วยแหละพี่เนาะ ว่าเออเขาจะได้มีรายได้คนที่หาปลาหาอะไรพวกนี้เขาก็เอามาให้ส่งมาส่งให้เรา
ใช่ แถวเนี้ยทำนา ที่ทำนากัน
อืม โอ้โหฉุนฉุน
ขุนนะ เดี๋ยวได้เลยได้
อืม
ผัดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ให้พี่ผัดแหละ
อ๋อ นะ
<laughs> อยากได้อะไรบอกเดี๋ยวหยิบให้
ใช่ใช่แล้วก็อันนี้จะ เป็นซีอิ๊วฝาเขียวนิดนึงนิดนึง ใช่
เริ่มปรุงแล้ว
ค่ะค่ะนิดนึงนิดนึง
เริ่มปรุงนะครับเพื่อนๆ หิวข้าวแล้ว พี่วันบอกถ้าไม่พูดว่าหิวข้าวจะไม่กดดันให้เลย อันนี้ให้เพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรนะดูเป็นตัวอย่างว่าพี่วันลงมือทำเองนะครับทุกขั้นตอนพี่วันทำเองแล้วก็จะมีผู้ช่วยเป็นพี่ขวัญนะฮะอีกคนหนึ่ง ร้านอาหารไม่ได้แบบใหญ่โตนะเพื่อนๆแต่ รับรองว่าอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
แล้วพริกไทยอ่อน
นี่เป็นไงพริกไทยอ่อน หมดเลย
ค่ะ
ใส่เครื่องเยอะมากจะเอาอะไรอีกพี่
เครื่องเยอะเครื่องเยอะต้องเข้มข้นค่ะ ว่า ผัดเสร็จกับไฟ
ท้ายสุดคือกะเพรา
กะเพราปลูกเอง
ดีพี่
<laughs> ใช่ใช่ก็เราต้องมีบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ของพื้นบ้าน
หิวแล้วดิตากล้องอ่ะ
ใช่ไหมคะ
หิวยัง
<laughs> เรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยค่ะน่าทานไหมคะ
โอ้
โอ้โห
สุดยอดน่าทานมาก
ค่ะค่ะ จะเป็น
โอ้โหไงพร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ถ้าปกติจานประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ร้านพี่ขาย
อันนี้ทำแบบประมาณ3 จานนะสภาพนี่จะอยู่ที่220
ต่อจาน
ต่อจานต่อจานค่ะเพราะเครื่องมันเยอะนะ
โอเค อันนี้เรา
และสภาพนี่หายาก
ใช่
สันอำเภอสรรบุรีนี่แบบถ้าอาหารร้านป่าเนี่ย ก็คือมีแต่ไม่เยอะแต่อย่างป่าเราเนี้ยก็มีตะพาบมีกวางนกกระจอกเทศ
อือฮึ ครับผม
ใช่
กระต่ายก็มีนะคะ
ปกติที่อื่นก็ไม่มีนะคะหนูไม่เคยได้ยินที่อื่นมีครบขนาดนี้
อ๋อค่ะค่ะ กระต่ายกระต่ายมีนกกระจอกเทศ
กระต่าย
มีกวางมีใช่แล้วก็ส่วนมากก็บ้านๆก็ปลาไหล
อืม ใช่
ปลาไหลในเมื่อเช้าเขาก็มาส่งละ5
อ่า
ตัว อ่า
ทำแล้ว
ค่ะค่ะ
เขามาแบบนี้เหรอคะหรือว่าพี่มาทำเอง
เรียบร้อยโห ไม่
คือว่า
ส่วนมากเขาเอามาส่งเป็นตัว
เขาจะผูกคอมาแล้วใส่เชือกมานะแต่นี่เราบอกว่าเออทำให้ด้วยนะอะไรเขาก็
ใช่
อ๋อ
อ่า
จะผ่ามา
อืม
แล้วแถวนี้เขาก็จะใช้
อ๋อ
ใบข่อยใบข่อยลูบลูบเพื่อให้ยางมันออกก่อน
อืม
ใช่
มันจะได้ไม่คาว
อืม
ใช่ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่วันเขาทำกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่วันอีกทีเนาะ ถ่ายรูปถ่ายรูป สวยไหม
กินตัวเอง
เมนูอะไรพี่อันนี้
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศวันนี้พี่จะทำให้กินกี่เมนูดีกว่า
อย่างนี้เหรอ
สองสองสามสามพอ
มีกบกบมีแล้วนะ
อ่ะ
เออกบเมื่อเช้าเขามาส่งแล้วนะกบอ่ะ
กบมีแล้ว ครับ
มีตะภาพ
ใช่ใช่
แล้วก็นกกระจอกเทศ
ค่ะค่ะใช่
อันนี้คือเนื้อนกกระจอกเทศ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
หนูก็เตรียมให้พี่วันหน่อย
ต้องให้ผู้ช่วยแล้วแหละให้ผู้ช่วย
หยิบกระเทียมให้พี่ เออ
ผัดมันอะไรทอดพริกไทยดำเหรอ
ผัดพริกไทยดำผัดพริกไทย
ผัดพริกไทยดำ
ใช่
โอ้ ราคาของพี่วันก็ไม่ได้แรงนะเพื่อนๆนะสามารถที่แบบทำเมนูได้แบบ
ค่ะ
หากินยากๆแล้วแบบราคาอยู่ประมาณ100 200 200กว่า300โอเคไหม
ประมาณ2 คนนี่ก็ 100 กว่าบาทนะถ้ามาโต๊ะใหญ่ก็หกเจ็ดคนก็จะ200
อืม ใช่ไหม
นกนี่เขาเลี้ยงที่เมืองกาญนะนกกระจอกเทศอ่ะค่ะ
เหรอ อะไรเขาส
จะมีร้านอาหารป่าด้วยกันแล้วเราจะโคถึงกันว่าเออเธอเผื่อฉันด้วยนะบางทีเราก็ต้องวิ่งไปที่
อ๋อ คือเราวิ่งไปเอาเองเหรอพี่อันนี้
เขาจะ นกเนี่ยเขาจะเลี้ยงที่เมืองกาญทีนี้เราวิ่งไปเราก็ต้องวิ่งไปถึงสุพรรณนะ จังหวัดสุพรรณ
ครับ
ค่ะ
เหมือนไปเอาที่นั่น
ใช่ใช่
หอมใหญ่
ใช่
นี่คือผัดพริกไทยดำนะครับเพื่อนๆ หนูไม่เคยกิน
อันนี้พริกสามสีนะจะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียว
อ่า โอ้
เราก็
สีน่ากินเลยอะ
ฝา สามารถจะใช้ซอสฝาเขียวเนาะ
อือฮะ
ที่รูใหญ่ต้อง มันต้องก่อนเคยทิ้งไปแบบอุ้ยคุณหวานเค็ม
<laughs> ไม่ได้ อันนี้ต้อง
ค่ะค่ะ
มือใครมือมันพี่อ่า
ใช่ใช่ รู้สึกพี่จะเก็บไปแล้วมั้ง อันเนี้ยที่ร้านจะใช้แบบน้ำตาลทรายแดง
ครับ
ประมาณนี้ประมาณ3 ช้อน ก็อันนี้ผงนัว
โหสีน่ากินมากน้องไว้นะ
ค่ะค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โอ้ตักใส่จานแล้ว
ใช่
โอ้ สีน่ากินมากเพื่อนๆดูดิ เห็นปะ
เอา
โอ้โห น่ากินจัดจัด
ไม่ได้เลยนะคะ ได้
โหนี่ต้มยำอะไรนะพี่ปลาคังไง
ปลาคังปลาคัง ปลาคังตัว อันนี้โลกว่า
โอ้โห แขกเยอะด้วยวันเนี้ย อ่ะโอเค น่ากินมาก โอ้
นี่เลาะกระดูกออก
ลอกกระดูกออกแล้วด้วย โอเคครับโอ้
ก็พี่ไปวางไว้อะ
บรรยากาศกำลังวุ่นวายครับที่ร้านคนเยอะนะครับวันนี้
คนกำลังเยอะ
ใช่
กับข้าวก็เข้าตา
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกับข้าวกัน นี่ อันนี้เราสั่งต่างหากครับเพราะน้องออยกินไม่ได้หลายอย่าง อันนี้อะไรนะเก้ง
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศหรือเก้งวะไม่ใช่เก้งยังไม่ได้ทำอันนี้นกกระจอกเทศ
อืม
แล้วอันนี้ก็กบนะฮะ
ผัดกะเพรา
ใช่
ผัดพริกไทยดำ
อืม
และอันนี้ทุกคนรู้จัก
อันเนี้ย ใช่อันนี้ไข่เจียวนะครับน้องออยกินอะไรวะ
ไข่เจียว
กินไอ้ตะภาพไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่วันอีกทีนะครับผม เป็นไง
ไข่เจียวเหรอ อร่อย
เข้าตายกัน
บอกแล้ว
ลองชิมนี้ลองชิมนี้
อ่ะ
อันนี้อะไรนะ นกกระจอกเทศไหนชิมดิ
นกกระจอกเทศ
กินได้ด้วย รู้สึก ไม่รู้สึกก็เหมือนนก <laughs> เข้าตา <laughs> อะไรไหม
ใช่ถ้าอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเหมือนนก
ใช่ไหม บอกแล้ว
ดูข้างนอกคือเหมือนเนื้อ
ใช่
แต่ว่า
ลองนี้ดิ
ไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไร
ลองอันนี้ดิ
นี่อันเนี้ยลูกค้าบอกว่าอร่อย
ใช่เมื่อกี้ ฟังจากลูกค้าแล้ว
ใช่ลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยอร่อย
ลูกค้าบอกอร่อย ใช่
อันนี้กะเพรากบ
ใช่
กะเพราแห้ง อืม อร่อย
นะ
อืม รสชาติอ่ะอร่อย
โอเค
ไม่ได้หมายถึงกบอร่อยนะอร่อยมากนะแต่คือรสชาติกับข้าวอร่อย
<laughs> นี่คนไม่กินกบไหม
คือเคยไปกินกบที่ไหนไม่เคยชมว่าอร่อย
เออ
เพราะจะไม่กินแล้วไง
อืม
อืมแต่อันนี้อร่อย
โอเคโอเค ผม ก็หลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ตัวพี่วันมานั่งคุยด้วยได้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะพี่วันเดี๋ยวขอให้พี่วันแนะนำตัวกับ FC หน่อย
ชื่อนะชื่อฉวีวรรณป้องกันเนาะ
ครับผม
เกิดที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
อ๋อคือเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลยเป็นคนที่นี่เลย
ใช่
อ่ะแล้วเรื่องร้านอาหาร
ร้านอาหารเหรออันนี้นะ ที่นี่นะเพิ่งเปิดมาเมื่อปีใหม่
ปีใหม่
เปิดใหม่เราก็จะมีแบบอาหารป่าเนาะอาหารป่าที่แบบป่าเลยนะ
ครับ อืม
ตะภาพเนี่ยจะหายาก
อืม ครับ
แล้วก็กวาง
อืม
นกกระจอกเทศกระต่าย
ครับ
แล้วก็อาหารพื้นบ้านก็จะมีปลาไหล ไก่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารจานเดียวเราก็มีนะสำหรับคนพื้นบ้าน
อืม
ใช่ แต่ที่เนี้ยนะตะภาพขาย พวกของกิน
ใช่
แล้วก็อาหารจืดเราก็มีนะก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยต้มยำอะไรเงี้ยเพราะว่า หนูชอบทำอาหาร
อืม
<laughs> หนูชอบทำอาหารใช่
มันก็เหมาะดีถ้างั้นนะ
ใช่ชอบทำอาหารใช่
เอาแล้วเห็นว่าพี่บอกผมว่ามีแผนว่าจะขยายไปตรงนะแม่น้ำริมน้ำใช่ไหม
ริมน้ำริมน้ำริมแพค่ะตอนนี้เรากำลังติดต่อขอทำเรื่องเนาะ
ครับ
มันก็ต้องมีแบบมีแผนการมี ประมาณ ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วค่ะคงคิดว่าขออนุญาตแล้วคงผ่านเนาะเรื่องแพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปีใหม่แล้ว อืม
กรมเจ้าท่าเนาะเพราะที่นี่ก็คือติดริมน้ำมันจะเย็น
ครับ อ่า
อันนี้แขกตรงนี้ นะเขาก็มาจากอ่างทอง
อืม
อ่างทองนนทบุรีนะ
ครับ
คือว่าพี่คนนี้เขาจะมีคนเกษียณเป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะมาหาสู่กันเออมาทานอาหารป่าที่นี่ก็มาแล้วมาอีก
อ๋อ
<laughs> มาแล้วมาอีก
อ่ะแล้วร้านพี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อ2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
2 โมงเช้าจะสายหน่อยเนาะเพราะว่าเราต้องเตรียมเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรามีผู้ช่วยหนึ่งคน2 โมงเช้าก็ 2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มโดยประมาณ
2 ทุ่ม ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าแขกมาทุ่มเงี้ยบางที2 ทุ่มเรายังไม่ปิดเลยหรอกบางทีก็ยังอยู่เพื่อนเขาใช่ใช่3-4
อืม ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแขก
ทุ่มประมาณเนี้ย ค่ะ
แล้ววันหยุดล่ะ
วันหยุดจะหยุดวันเดียววันจันทร์
วันจันทร์วันเดียว
วันจันทร์วันเดียว <laughs> หยุดบ่อยเออ คุณวันฉันไม่มีข้าวทานนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอย่างเงี้ยเอออย่าหยุดอะไรเงี้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเอาวันเดียวพอ
อ่า แต่ อ่า ละแวกเนี้ยที่ สามารถที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมา เที่ยวได้นะครับก็จะมี หลวงพ่อกวยใช่ไหมพี่
หลวงพ่อกวยวัดหลวงพ่อกวยนะก็จะห่างอยู่ประมาณ10 กิโลเนาะ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่สุขเลยไปใช่ไหมหลวงพ่อกวยจะอยู่ทางใต้
อ่าฮะ ใช่ครับ
ใต้แล้วหลวงปู่สุขจะอยู่ทางเหนือนะส่วนเราจะอยู่ตรงกลางอะตรงกลาง
อืม ครับ
ผ่านทางผ่านก็คือจากอำเภอสรรนะสรรบุรีเนี่ยมาถึงเนี่ยก็ประมาณ4 กิโล
อือฮึ
ถ้ามาอำเภอสรรก็คือหลวงพ่อกวยเลย
อืม
ค่ะหลวงพ่อกวยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเขาก็จะมากราบไหว้เรื่อย
ครับใช่ มีวัดน่าเที่ยวอีกหลายวัดนะครับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆร้านอาหารของพี่วันนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแวะมาได้มี มาเที่ยวกราบไหว้พระด้วยแล้วก็มากินอาหารอร่อยๆริมน้ำด้วยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ต้องให้พี่วันพักผ่อนกันแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่โอเคครับ